บ้านบ้านบ้านเธอรู้จักบ้านของฉันไหม บ้านฉันมีประตูบานใหญ่หน้าต่างมากมาย ผนังเพดานสะอาด คุณแม่ปัดกวาดทุกวัน
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับคุณครูแตงอีกแล้วนะคะ กับคลิปวิดีโอการเรียนการสอนแบบออนไลน์นะคะ ซึ่งในสัปดาห์นี้นะคะ เราก็ยังเป็นการเรียนการสอนแบบออนไลน์ และเด็กๆมารับไปงานไปทำที่บ้านแบบ on hand อยู่นะคะ ซึ่งในสัปดาห์นี้เด็กๆอยากรู้กันไหมคะว่าครูแตงจะพาเด็กๆไปเรียนรู้เรื่องอะไร เอ๊ะเรื่องอะไรนะ ในสัปดาห์นี้นะคะ เด็กๆจะได้เรียนรู้หน่วยการจัดประสบการณ์การเรียนรู้เรื่องบ้านแสนสุข และหน่วยการจัดประสบการณ์ย่อยที่เราจะได้มาเรียนรู้กันในวันนี้ก็คือ ความหมายและประโยชน์ของบ้านค่ะ เด็กๆไปดูกันเลยนะคะ ว่าครูแตงจะมาสอนเรื่องอะไรบ้างไปกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ เราจะมาเรียนรู้ในหน่วยบ้านแสนสุข เราจะมาเรียนรู้ ความหมายและประโยชน์ของบ้านกันนะคะเด็กๆ บ้านที่เด็กๆรู้จักกันนะคะ ก็คือ ที่อยู่อาศัยของเราค่ะเด็กๆ บ้านคือสถานที่ที่บุคคลในครอบครัวของเรา ใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันเป็นส่วนใหญ่ค่ะ เอาไว้เป็นที่พักพิง ไว้เป็นที่อาศัยค่ะ ประโยชน์ของบ้านสำคัญมากเลยนะคะ เพราะว่าบ้าน เป็นที่ที่เราได้ทำกิจกรรมร่วมกันในชีวิตค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการกิน การนอน การขับถ่าย หรือชำระล้างร่างกายนั่นเองค่ะเด็กๆ
เป็นยังไงไหมคะกับสิ่งที่เด็กๆได้เรียนรู้ไปในวันนี้เด็กๆไหนช่วยตอบครูแตงหน่อยสิคะว่า ความหมายของบ้านคืออะไรใช่แล้วค่ะ บ้านคือที่อยู่อาศัยนะคะ ที่เด็กๆเนี่ยสามารถทำกิจกรรมร่วมกับครอบครัวได้ เอ๊ะแล้วอีกเรื่องหนึ่งล่ะคะใช่แล้วค่ะ ประโยชน์ของบ้าน ประโยชน์ของบ้านนะคะ ก็ใช้เป็นที่พักอาศัยนะคะ แล้วก็เป็นที่เนี่ยให้คนในครอบครัวเนี่ยมาทำกิจกรรมร่วมกัน เด็กๆคนไหนนะคะ ได้ทำกิจกรรมอะไรบ้างในบ้าน สามารถถ่ายเป็นคลิปวิดีโอนะคะ มาเล่าให้คุณครูฟังสั้นๆได้นะคะ วันนี้นะคะ ก่อนที่เด็กๆจะไปเรียนรู้ว่าเราจะทำใบงานอะไรบ้างนะคะ เด็กๆมาเรียนรู้การจัดสีก่อนเดี๋ยวมาเริ่มทำไปพร้อมๆกันนะคะ คุณจระเข้อ้าปาก คุณจระเข้งับสี อีกครั้งนะคะ คุณจระเข้อ้าปาก คุณจระเข้งับสี โดยในขั้นตอนนี้นะคะ ผู้ปกครองนะคะสามารถช่วยสอนเด็กนะคะ จับสีให้ถูกต้องได้นะคะ เพื่อเป็นการส่งเสริมพัฒนาการกล้ามเนื้อเล็กนะคะ ของเด็กๆเนี่ยให้แข็งแรงได้ด้วยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูใบงานนะคะ เด็กๆเห็นอะไรในภาพคะ ใช่แล้วค่ะ ภาพบ้านคำสั่งคือให้เด็กๆนะคะ ระบายสีภาพบ้านให้สวยงาม เด็กๆอยากให้บ้านของตัวเองนะคะ มีสีอะไรนะคะ เด็กๆก็สามารถระบายสีตามที่เด็กๆจินตนาการได้เลยเดี๋ยวครูแตงมีตัวอย่างนะคะ ของใบงานที่ทำสำเร็จแล้วมาให้เด็กๆดู นี่ค่ะ เห็นไหมคะ แล้วเด็กๆสังเกตเห็นไหมคะว่าใบงานที่ครูแตงระบายมานะคะ สีจะไม่ออกนอกเส้นขอบสีดำนะคะ เด็กๆต้องพยายามบังคับมือตัวเองนะคะ ให้ระบายสีอยู่ในขอบนะคะ
วันนี้ครูทัศน์ก็จะมี3โค้ดลับนะคะมาให้เด็กๆได้ทำตามกันนะคะ เดี๋ยวเราทำไปพร้อมๆกันเลยนะคะ อยู่ห่างไว้ ใส่แมสกัน หมั่นล้างมือนะคะเด็กๆ บ๊ายบายค่ะ วันนี้ครูทัศน์ก็จะมี3โค้ดลับนะคะมาให้เด็กๆได้ทำตามกันนะคะ เดี๋ยวเราทำไปพร้อมๆกันเลยนะคะ อยู่ห่างไว้ ใส่แมสกัน หมั่นล้างมือนะคะเด็กๆ บ๊ายบายค่ะ